สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อ มื้อนี้มาหาดำนาพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นเจ็บหัวเข่าเนาะ เพิ่นปวดเข่าเพิ่นยืนดำนาเฮิงบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยสิเบิ่งลานเพิ่นก็เลยให้คอยมาดำนาแทนเนาะมื้อนี้ เพิ่นเจ็บหัวเข่าแฮงเจ็บมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง สิดำงานใหญ่มื้อนี้แต่กะ ดำเอาน้อยเดียวเนาะมื้อละนิดละหน่อยเท่าที่ดำได้หั่นแหละ ว่าคนบ่หลายเลย ก็น่าจะห้าคนเนาะมื้อนี้สาวแพนเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ เพิ่นเข้าในเมืองเนาะมื้ออื่นพุ่นแหละเพิ่นสิมา ไทยเอาทีละน้อยพี่น้องหน้าให้ใหญ่ตัวนี้
แข็ง
มันแข็งมันเจ็บค่ะอะไรเป็นขี้ทรายนี่ ให้บักใหญ่ๆหนึ่งผู้เนาะ ให้หนึ่งไทยได้อยู่สามส่วนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มันสามมือ สามมือ
เพื่อเขาแล้วไม่ให้
สามเถื่อสี่เถื่อแบ่งแบ่งไทย สามสี่มือพุ่นแหละพี่น้องเพื่อสิแล้วน้ำลายแห้งแข็งพี่กายดำเลยนี่น้ำลายแข็ง นี่นี่คือกันแหละเจ็บลงเจ็บลงเลยเป็นดินทรายพี่น้องเลย ข่อยกับบ่ทันได้ดำนาจักเถื่อปีนี้ <laughs> ก็สิมามื้อนี้แหละพี่น้องแม่เพิ่นสิเอาหลานมื้อนี้ไปดำนาเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บหัวเข่าเนาะ ปกติแม่เพิ่นจะเป็นคนลงมาดำนะ เจ็บหัวเข่าเพิ่นก็เลยเอาหลานข่อยมาดำนาแทนพี่น้อง บ่าวจอนเพิ่นขึ้นไปกินข้าวท่านได้ลงมากล้าจักมือละนี่คืออยู่
ลายมือ
เออ โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ข่อยก็ขอโตวไปดำนากันเนาะ แข็งเด้อพี่น้องเอ้ย ยิกยิกยิก
สวัสดีเด้อพี่น้อง
เบิ่งก็แนมเบิ่งก็ฮู้ว่ามันอันนี้เนาะ
ก็บ่ตีงนะ
มันบ่ได้เป็นต้มนะในนี่เป็นมีแต่ทรายล้วนๆเลย ใส่ยิกยิกยิกเจ็บเบิดหัวมือพี่น้องเอ้ย
ที่เต้น ย้อนเอา
โอ้ทำนี่ก็เป็นชีวง่ายๆเพื่อสิแล้วโก้ย มันแข็งคำหน้าต้ม
เบิดมือแหละ
หน้าต้มมันอ่อนคือกระเจ้าใครแล้วบ่
บายดีเด้อพี่น้องเบิดมือแหละเต้นอยู่ในไหนานี่
ปับปับปับ มันก็สิไว้เนาะถ้าเป็นหน้าอ่อนหน้าต้มนะ หน้าเขานี่เฮ้ย โอเคพี่น้องขอตัวไปดำนาก่อนบัดนี้ ดำนาซอยนี่เด้อพี่น้อง ดำหลัดกันเนาะมันจัง อันนี้ไว้นะพี่น้องเลย หนึ่งดำทั้งหนึ่งหนึ่งดำทั้งหนึ่ง มันต่อหากันเนาะ ตอนนี้บ่าวจอนก็ลงมา
สบายดีเด้อพี่น้องทำหน้าซอยพี่น้อง
นี่พี่น้อง กำลังจอดกัน โอ้ยพอสิแล้วนี่ก็เบิดมือเลยนี่พี่น้องเอ้ยมันแข็ง
พอไปเลย
เครื่องนั่นแห้งใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เข้าไปหา
อ๋อนะให้นี่ยังดำอยู่สี่มือพุ่นเลยพี่น้องเฉพาะคนในครอบครัวเนาะ โอ้ มันแข็งให้บักใหญ่มันไทยอาทิตย์ละน้อย
ลงถึง ถึงที่เราแล้วมันยังลาย
ลายเด้อ
ลาย
โคตรโหจ้ะ
ลงมาแข่งกัน
แห้ง น้าสาวกับหลานเขาก็มาฮอดเถียงนาแต่วิทย์คิดว่าเพิ่นบ่มามื้อนี้ เพิ่นมาพี่น้อง
ปูน
สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs>
ดำนาแข็งเจ็บหัวมือนี่
หน้าแข้ง เจ็บเบิดหัวมือพี่น้อง
อ๋อฮอดบ่แล้ว
เอาฮ้อนวูวู <laughs> เอาหัวมือยิงยิงลงบางเทื่อก็นิ้วนิ้วซี่ซี่ซี่ดินลงไปโอ้ยเพิ่นสิได้กกหนึ่งมันก็ซ่านะแข็งเจ็บหัวมือนำก็หน้าอ่อนมันก็สิไวพี่
เจ็บที่ถอนลง
เอาที่แกบใส่มันสิล่มบ่ก็จะว่า
น้องเอ้ย
โอ้ลมคนนี้ที่แก
ล่มติขี้แก้ว
ถ้ามันเน่าเลยจริงๆตอนตะบิดมันก็
บ่ไปหาซื้อเอาวะ
มันบ่เน่ามันก็เอาอีกแล้วแข็งกว่าเก่าอยู่เด้อ
มีขุนมาขุนมันเน่า
ปะมันเน่าบ่ อันนี้แบบว่ามันบ่มีขี้ฝุ่นขี้หยังเนาะมันจะดินทรายล้วนนะ
ใส่ฝุ่นแล้วมันเกิดยา
ใส่ฝุ่นน่ะมันหญ้าเกิดพร้อม
ยามาใส่มันก็เน่ามันเป็นเนื้อขึ้น ใส่เนื้อดินมันก็คอยปรับดินขึ้น
ดำแต่หึงก็ได้น้อยหนึ่งพี่น้อง
ล้มล่ะ
แจนี่ก็เต็กเป็นหมักหิน แข็งอีก บีบบ่ได้ดอกแจเนี่ยเขาบอกเอาไม้มาซักเอา เป็นหมักหินพี่น้อง ดีดี มาดำน้ำบ่ดีดี <laughs> เป็นเย็น โอ้บ่าวมุง อยู่ขั้นหน้าผู้นั่งหน้าข้าวพาวเวอร์ สะเพนก็ลงมาเลย
แปดสิบปลายใช่ไหม
ชั่วโมงอะ
สิบโมงห้าสิบหก
เป็นนกกาไว้
โลกาเที่ยงจะขึ้นพี่น้อง
นกก็ไว้ก็ดีคือกันตอนแรกระดับต่ออีก
นกมัน เบิดรอด
เพื่อสิแล้วก็จน สิบโมงห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดนาทีนะ วันนี้ก็จะไปหาโลกาต่อพี่น้องโลกาต่อได้ผู้ละเท่านั้นเท่านี้มัดก็เอาเที่ยงจะขึ้นเนาะ
ชีวิต กล่องน้ำลงมา
สาวดีดี สาวดีดีนอนก็เข่าโหย่บ่ละผม นอนเผาขักอะลี โลกาวันนี้น้อง ค่อยก็ไปลงมาเลาะ ตั้งแต่ก็เจ้าดำแถวนี้ก็ได้ ป่งใบไปเลยป่งยอดไปเลย ยังงานใหญ่อยู่หันผู้ขี้ทรายตกโลกพี่น้อง ดำระดับสามมือไปเลยจังสิแล้ว แล้วก็แจทางนั้นมันมันโคแหงยังไม่ได้ดำ แล้วก็แจแคมดอนแถวนี้มันโคคือกันนะนะ ยังไม่ได้ดำแล้วก็อยู่นู้นผู้อยู่นู้นก็ยังถั่วทีบเนาะ หน้านู้นผู้ โอ้ติดไปเลยเริ่มเขียวแล้วเด้แถวนี้ ก้าตานี่ น้ำก็เริ่มแห้ง ลกก้าต่อพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้จักมัดได้ตื่มอะไรกันหน่อยก็เอาเนาะ ตามมันสิบเอ็ดโมงกว่าสิบสองโมงขึ้นไปพักเที่ยงกินข้าว มันสิเป็นก้าข้าวเจ้าโอ้ยน้ำก็สิบกเบิดละ ฝนก็บ่ตกแห้งค่ะบ่ตกแห้งน้ำแห้งเบิดเลย น้ำนองตัวนั้นก็จูบใส่ตะกร้าก็จนบกเบิดน่ะ มันแห้งบัดนี้บ่มีบ่อนจูบแล้วบัดนี้
มันแห้งเบิดแล้วเด้อ้าวมันเดียวมันเดียว
บ่มีบ่อนจูบแล้วแถวนี้มันบ่มีน้ำ
แห้งค่ะ
นองเทิงผูกก็ใกล้ไกลมันสูบบ่ได้มาฮอดพี่ดอกพี่น้องเอ้ย ต้องให้ฝนตกอยู่เนาะ
บอลเห็นดำนา
พูนหึ่งหึ่งมาตกนะกว่าทางนี้
มาทางนี้เด้อ
หึ่งหึ่งอยู่แดดแดดเดี๋ยวนี้
มาทางนี้เด้อ
แดดแหมหรือแดดพลสิตกนี่นะ วันนี้เช้านี่ก็ปอกแป๊กปอกแป๊กน้อยเดียวหนึ่งบ่พอเปียกพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่แห้งนักกว่านี้นะตึบเดี๋ยวนี้ไม่ตก มืดแห้งอยู่
ดี แม่แจกอะไร โอ้ย ตั้งใจว่าจะมาที่เขา ไม่ได้หนึ่งฮอตเขา
ใช่
ในนี้ เขาก็แม่แจกให้เลย เขาก็พอดีไปฮอด พอดีเข้าไปพอดกัน แล้วเขาก็เรียกบ่มีหมู่ ฮอดมาแล้ว ตกเขาอีก เขาจะไปทัน
ผมบ่มีข้าวกินนะสาวๆเพิ่นจ้ะ
เขาบอก น้องเหรอ แม่แตงบอกโอ้ยมาตอนนี้จะเอาอย่างนี้ให้กินเนาะอ้าวมันอย่างนี้เราก็อยากแล้ว ข้าได้จะน้อย จะน้อยพอให้กิน
สาวดีดี
ข้าเห็นข้าจะถึง บ่มาย่อจะเถื่อนั่นย่อโต๊ะโต๊ะไอ้
มาพี่สาวดีดี
ข้าที่เข้าบ่มาย่อจะเถื่อไอ้ได้เมื่อได้กูเรา หาซื้อคนกินมากินได้หรอ ตาท่านก็หลอกอ่ะเขาไม่ได้ย่อหรือนะว่าแล้วหรอว่าว่าทิ้งเอามาย่อเอามาย่อเถอะ
ว่าแล้วเนาะ
เนี่ยนี่ เขาเราตั้งใจมากินข้าวเถอะ ไอ้แบบใครจะทั้ง ทั้งไอ้อย่างนี้ ว่าว่าที่เอามาย่อ เคยได้มาแพ้แจกแทน มาดำบ่
อยู่รถ อยู่รถ
ท่านหัวผิด
อืม
สิบสอง
เป็นของ
กำลังพอดีกินเลยสำ
หกคนพี่น้อง หญ้านี่คมคมแคมคันหญ้าไซ โอ้ยบดแล้วไคแหน่จักหน่อย
เอองุ่นใหญ่อยู่
เวลาบดแต่ก็ไคแหน่เย็นแหน่จักหน่อย เวลาแดดมาแล้วโอ้ย
โหมันตื่นแล้วขนาดนี้เนาะ
ฝนสิมาแล้วพี่น้องข้อยก็สิพาวขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นก่อนหมู่
มันมาในช่องมือแล้วบ่ทันได้มาอยู่
เสียงอู้อู้มาเลยลมเย็นมานะ
เมื่อวานนี่แบบนี้แหละเมื่อวานนี่
ใกล้สิเที่ยงแล้วก็สิขึ้นก่อนเพิ่นเพราะว่า ตอนไหนฝนตกเนาะตากฝนย้านพิษแล้วพี่น้องมันยังบ่เฮิงนะ สุเพิ่นก็ลกอีกจักหน่อยก็สิขึ้นกันแหละ หาข้าวเที่ยงพี่น้องบ่ฮู้สิได้จักมัดดอกกานี่เนาะ โอเคเนาะพี่น้องน้องฝนอู้มันข่อยก็พาวขึ้นเนาะอย่าบ่ทันอย่าฝนหำ
แถวนะเออ
ฝนหำบ่ทันเด้อนี่ พรคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้อง